สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับ มีคำถามจากคุณพ่อคุณแม่เสมอมานะครับว่า แล้วเมื่อลูกโตสู่วัยรุ่นแล้วเนี่ยไม่ได้ฉีดวัคซีนมาเป็นเวลายาวนาน ควรจะต้องฉีดวัคซีนอะไรบ้าง ขณะเดียวกันคุณพ่อคุณแม่เองที่ยังมีลูกเล็กอยู่ก็ยังเป็นวัยทำงานอยู่ธรรมดาธรรมดานะครับว่าตัวคุณพ่อคุณแม่เองต้องฉีดวัคซีนไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้ ที่เราจะพูดในเรื่องนี้เราก็จะพูดไปด้วยกันเลยครับแปลกไหมครับวัคซีนที่ฉีดในวัยรุ่นกับวัคซีนที่ฉีดในคนวัยทำงานเป็นวัคซีนคล้ายๆกันครับ ผมจะเริ่มจากวัคซีน4ตัวแรกซึ่งจริงๆเป็นวัคซีนที่ถ้าเคยฉีดไปในวัยเด็กแล้วเนี่ยนะครับเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ก็ไม่ต้องฉีดวัคซีนเหล่านี้อีกก็ได้หรือจะฉีดก็ได้นะครับเช่นตับอักเสบ B เนี่ยนะครับเด็กทุกคนที่เกิดตั้งแต่ปี 2535 เนี่ยได้ฉีดวัคซีนตับอักเสบ B ไปแล้วทั้งหมด3เข็ม แม้ว่าในเวลาต่อมาเราจะตรวจไม่ค่อยพบภูมิคุ้มกันแล้วจริงๆก็ไม่ฉีดกระตุ้นก็ได้ นะครับยกเว้นบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งเราอยากให้มีภูมิสำหรับตับอักเสบ B สูงนะครับนั้นถ้ามั่นใจว่าเกิดหลังปี 2535 จบกันครับถือว่าฉีดวัคซีนมาเรียบร้อยละในวัยผู้ใหญ่ก็ไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าเกิดก่อนปี 2535 ควรจะตรวจดูครับว่ามีภูมิหรือยังถ้าไม่มีภูมิก็ฉีดวัคซีนซะ นะครับอันที่2ครับไข้สมองอักเสบ JE อันเนี้ยปี 2544 นะครับแต่ว่าอันเนี้ยไม่ต้องจำก็ได้ คิดว่าไม่ต้องไปเช็คหรอกว่าเคยฉีดวัคซีนไข้สมองอักเสบ JE หรือเปล่าแต่ควรจะฉีดกระตุ้นสักครั้งหนึ่งครับเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นซึ่งจะเป็นวัคซีนชนิดเชื้อเป็น สมัยก่อนเนี่ยเรามักจะฉีดวัคซีน JE ชนิดเชื้อตายซึ่งภูมิจะขึ้นไม่ดีเพราะฉะนั้นเราก็ฉีดวัคซีนชนิดเชื้อเป็นกระตุ้นไปอีกครั้งหนึ่งครับนะครับอันนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับสำหรับวัคซีนอีสุกอีใสถ้าฉีดครบไปแล้ว2ครั้งจบเคยเป็นอีสุกอีใสโดยธรรมชาติแล้วหรือเคยเป็นงูสวัสด์มาก่อนไม่ต้องฉีดวัคซีนนี้ก็จะมีภูมิไปตลอดชีวิต ใครที่เคยเป็นอีสุกอีใสเตรียมเป็นโรคอะไรครับในอนาคต งูสวัสด์ครับ สำหรับตับอักเสบ A ครับ ก็ถ้าตอนเด็กๆเคยฉีดนะครับมีสมุดสุขภาพซึ่งเช็คได้แล้วว่าเคยฉีด2ครั้งจบกันครับ ถ้ายังไม่เคยฉีดเลยหรือประวัติไม่แน่ใจก็ฉีดได้ในวัยรุ่นแล้วในวัยทำงาน ซึ่งถ้าเป็น แบบเชื้อตายก็ฉีด2ครั้ง แล้วก็มีขนาดเด็กขนาดผู้ใหญ่ด้วยซึ่งราคาแตกต่างกันแต่ถ้ากลัวงงฉีดแบบเชื้อเป็นครับเด็กผู้ใหญ่ฉีดโดสเท่ากันแล้วฉีดทีเดียวครับเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นความสะดวก อันนี้ก็เป็น4วัคซีนซึ่งฉีดไปตั้งแต่วัยเด็กๆแล้วล่ะแต่เติบโตขึ้นมาแล้วเราไม่ค่อยแน่ใจว่า เราฉีดหรือยังเราก็ต้องมา ทบทวนสมุดสุขภาพบ้างหรือบางอย่างก็ฉีดไปได้เลยนะครับ แต่มีวัคซีนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเราไม่ได้ฉีดในตอนเด็กๆอันนี้เป็นวัคซีนวัยรุ่นโดยแท้นะครับมีวัคซีน HPV ซึ่งฉีดได้ตั้งแต่อายุ 9 ปีขึ้นไปไข้เลือดออกซึ่งฉีดได้ตั้งแต่ 9 ปีขึ้นไปแล้วก็วัคซีน Tdap ก็ 10-12 ปีขึ้นไป นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นวัคซีนของวัยรุ่นโดยแท้ส่วนใหญ่เด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ไม่ได้ค่อยได้มาหาเรานะครับบางทีก็ไม่ได้ฉีดเลยวัคซีนเหล่านี้ก็โตไปเป็นวัยทำงานเหมือนคุณพ่อคุณแม่ก็มาย้อนฉีดวัคซีนเหล่านี้ได้ วัคซีน HPV จะฉีดในใครนะครับ 1 ขอเชียร์ในผู้หญิงก่อนครับจะเลือกฉีดแบบ2สายพันธุ์ก็ได้4สายพันธุ์ก็ได้นะครับ เพราะ เป้าหมายในการฉีดวัคซีน HPV ป้องกันมะเร็งปากมดลูกเป็นหลัก แต่ในผู้ชายก็มีประโยชน์เหมือนกันครับเพราะมันมีมะเร็งต่างๆนะครับที่เกิดจากเชื้อ HPV ไม่ใช่มะเร็งปากมดลูกอย่างเดียวซึ่งผู้ชาย ก็เป็นได้วัคซีน HPV จึงมีประโยชน์ในผู้ชายแม้จะไม่มากเท่าในผู้หญิงก็ตาม ถ้าเป็นผู้ชายแนะนำให้ฉีดวัคซีนแบบ4สายพันธุ์ครับเพราะจะสามารถป้องกันหูดได้ด้วยนะครับ วัคซีนไข้เลือดออกไม่เลือกเพศครับฉีดได้ทั้งหญิงและชายแต่ประเด็นปัญหาของวัคซีนไข้เลือดออกคือเราอยากให้เด็กเคยติดเชื้อไวรัสเดงกีมาก่อน ซึ่งอันนี้ยากครับ 1 มีประวัติเคยเป็นไข้เลือดออกจบกันครับฉีดได้เลยแปลกไหมครับ เคยเป็นไข้เลือดออกจำเป็นต้องฉีดวัคซีนไข้เลือดออกแล้วจะได้ประโยชน์ และจะปลอดภัยเพราะไข้เลือดออกเป็นได้หลายรอบครับเดงกีมี4ชนิดครับ แต่ถ้าไม่มีประวัติเคยเป็นไข้เลือดออกรอปลายปีนี้ครับ จะมีเรียกว่า test kit คือการตรวจเลือดนะครับเพื่อดูว่าเราเคยติดเชื้อเดงกีไปยังถ้ายังไม่เคยติดรอก่อนครับอย่าเพิ่งฉีดนะเพราะวัคซีนจะมีความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงถ้าเราเคยฉีดวัคซีน ไปแล้ว ถ้าเราเคยติดเชื้อไวรัสเดงกีไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับไข้เลือดออกต้องดู2อันดูอายุกับดูว่าเคยติดเชื้อไวรัสเดงกีมาก่อนหรือเปล่า Tdap ง่ายครับขอฉีด1เข็มตลอดชีวิต แปลว่าอายุ10ปีขึ้นมายังไม่เคยฉีด Tdap เลยนะครับช่วยกระตุ้นหน่อยครับเพราะเราเคยฉีดคอตีบบาดทะยักไอกรนไปตอนครั้งสุดท้ายตอน 4-6 ปีภูมิมันลดลงหมดแล้วครับ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ฉีด Tdap ไป แต่ถ้าในอนาคตเราเกิด มีแผลเราต้องการฉีดบาดทะยักอีกเราจะฉีดแค่คอตีบบาดทะยักเรียกว่าวัคซีนดีเล็กทีใหญ่ นะครับ สำหรับไอกรนเราต้องการเพียงครั้งเดียวตลอดชีวิตหลังอายุ10ปี ยกเว้นท้อง นะครับเพราะฉะนั้นตั้งครรภ์จะต้องฉีดไอกรนทุกท้องแต่ถ้าในประชากรทั่วไปฉีดไอกรนรอบเดียวพอนะครับแล้วถ้าต้องการไปป้องกันบาดทะยักเราก็จะฉีดคอตีบบาดทะยัก ทุก10ปีนะครับนี่ก็คือวัคซีนทั้งหมดสำหรับวัยรุ่นและวัยทำงานนะครับซึ่ง ถ้าเป็น วัยรุ่นวัยทำงานอันนี้คือวัคซีน4ตัวที่เคยฉีดในช่วงเด็กมาแล้วช่วยดูอีกทีนึงนะครับว่าฉีดมาครบหรือยังถ้าไม่ฉีดก็ฉีดซ่อมแซมไปซะแล้ววัคซีนอันนี้เป็นวัคซีนสำหรับวัยรุ่นและวัยทำงานโดยแท้ทั้งหมดมีหลายตัวนะครับ ช่วย ทบทวนนะครับเพราะเราอยากจะให้เรามีภูมิในการป้องกันโรคเหล่านี้เราไม่ควรจะเป็นโรคติดเชื้อที่มีวัคซีนในการป้องกันครับก็ขอให้วัยรุ่นและคุณพ่อคุณแม่ซึ่งอยู่ในวัยทำงานปลอดภัยจากโรคเหล่านี้ครับถ้ามีวัคซีนจะให้หมอฉีดก็ติดต่อมาก็จะดำเนินการและจัดการให้ครับโชคดีครับสวัสดีครับ